นี่เลยค่ะ ผู้ประกอบการร้านนวดเพื่อสุขภาพทั่วประเทศไทย หมอนวดทั่วประเทศไทย ฟังทางนี้ค่ะ รวมทั้งคนที่กำลังปวดโอยปวดโอยปวดโอยรอจะไปหาหมอนวดเพราะว่าปวดมา 2-3 เดือนแล้ว ฟังตรงนี้ค่ะศบคนะคะ เพิ่งแถลงเมื่อสักครู่นี้เอง เป็นข่าวดีค่ะสำหรับร้านนวดทั่วประเทศไทย วันนี้คุยกันเลยนะคะ กับคุณพิทักษ์โยธา เจ้าของจารวีนวดแผนไทย แล้วก็เป็นคนหนึ่งที่คอยช่วยเหลือคอยประสานงานกับร้านนวดมาตลอด 2 เดือนที่ผ่านมาค่ะ สวัสดีค่ะคุณพิทักษ์ค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณตะครับ
สวัสดีค่ะวันนี้มือไม่ว่างนะคะอ่ะยังไงยังไงยังไงนี่เรารอกันมาใช่ไหมต้าจำได้ว่าต้าคุยกับคุณพิทักษ์เมื่อวันที่
ครับ
18 2 สัปดาห์ที่ผ่านมา ตอนนั้นเนี่ยเราก็อกหักไปทีนึงละใช่ไหมเขาบอกว่าจะเปิดวันที่
ครับ
17 เขายังไม่เปิดให้นะผ่อน ปลดล็อกระยะที่ 2 ยังไม่เปิด เราก็ไปยื่นหนังสือศบคอุ้ยประสานงานกันไป วันนี้ศบคล่าสุดว่ายังไงคะ
วันนี้จากฟังแถลงการนะฮะก็อนุญาตผ่อนปลนเปิดร้านนวดได้แล้วนะครับวันที่ 1มิถุนายนนี้นะครับซึ่งผู้ประกอบการหลายคนดีใจจนร้องไห้โทรมาดีใจกับผมบอกว่าเรา
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อืม
ได้เปิดแล้วไม่รู้ว่าจะมีลูกค้าไม่มีแต่ก็ดีใจไว้ก่อนแล้วครับ
อืม
ร้องไห้ระงมกันอย่างที่ผมถ่ายคลิปมานะครับให้ส่งคลิปมาแล้วครับ
ค่ะ ดีค่ะ เมื่อกี้ต้าก็เห็นแล้วที่คุณพิทักษ์ส่งมา ก็มันเหมือนกับว่าเราเตรียมการมาวันที่ 17 ตอนนั้นที่เล่าให้ฟังว่าทุกคนเตรียมทั้งลงทุนอุปกรณ์ต่างๆ อุปกรณ์ฆ่าเชื้อเจลแอลกอฮอล์ดูแล คือซื้อเพิ่มหมดเลย แล้วก็เรียกหมอนวดจากต่างจังหวัดมาถึงรอ แต่ปรากฏว่าวันที่ 17 ยังไม่ได้เปิด รอกันมา 2 สัปดาห์วันนี้ถึงขนาดร้องไห้ดีใจกันเลยใช่ไหมคุณพิทักษ์
ครับครับก็อัดอั้นมานานก็ใช้คำว่าอัดอั้นมานานแล้วก็ว่าได้นะครับเพราะว่า
อ่า เออเออ
สิ้นเดือนนี้จะจ่ายค่าเช่าแล้วแต่ไม่รู้ว่าร้านนวดจะเปิดได้หรือไม่เปิดหลายคนเนี่ยก็ใจถอดแล้ว
เออ
จะปิดต่อเลยดีไหม ไม่ต้องจ่ายค่าเช่าเลยแล้วประมาณนี้นะฮะ
คือ
วันนี้ได้ฟังแถลงการว่าจะเปิดร้านนวดทุกคนต่างร้องชโยโห่เฮล
ค่ะ
หลายคนร้องไห้ตอนนี้ก็มีผู้ประกอบการที่มารวมกันที่ร้านนวดผมอะ
ค่ะ
โอบกอดกันร้องไห้บอกว่าป้าดีใจจังเลยสำเร็จแล้วเราได้เปิดร้านนวดแล้วซึ่งเปิดที่คอนโดสุภาลัยนะครับ
อ๋อมากันแล้วดีใจเดี๋ยวโอบกอดกันระวังหน่อยนะ
ดีใจมากเลย
social distancing นิดนึงนะคะ
ครับ
<laughs> เดี๋ยวเขาจะว่าเราได้อ่ะเดี๋ยวมาอ่านกันนะ กิจกรรมที่มีการผ่อนคลายระยะที่2นะ ก็มีทั้งกิจกรรมด้านเศรษฐกิจและการดำเนินชีวิต กิจกรรมด้านการออกกำลังกาย การดูแลสุขภาพหรือสันทนาการ ซึ่งร้านนวดอยู่ในหมวดนี้ใช่ไหมคะ สถานประกอบการเพื่อสุขภาพสปาและสถานประกอบการนวดแผนไทยใช่ไหมเปิดได้แล้ว
ครับ
วันไหนคะวันไหนคะจะเปิดวันไหนเดี๋ยวลูกค้ารอแล้วค่ะ
วันที่1มิถุนายนนี้สิ้นเดือนนี้ครับวันจันทร์ที่จะถึงนี้นะฮะวันนี้ก็วันศุกร์แล้วเหลืออีก2วันนะฮะ
เออ ค่ะ อ่า
ก็เตรียมการกันได้เลยนะครับลูกค้าที่ปวดเมื่อยนะฮะใช้บริการร้านนวดเราช่วยเหลือ หมอนวดที่ตกทุกข์ได้ยากไม่มีเงินที่จะซื้อข้าวซื้อน้ำกินด้วยนะครับ
ค่ะแต่อย่างนี้เราต้องมาคุยกันนิดนึงคุณพิทักษ์เราต้องให้ความมั่นใจลูกค้าหน่อยนะว่าถ้าปาเนี่ยมาใช้บริการเนี่ยเราได้เตรียมอะไรมาตรการอะไรเพื่อความปลอดภัยไม่มีโควิดแน่นอนยังไงเตรียมการไว้ยังไงบ้างคะ
ครับ ครับสิ่งที่เราเตรียมการมาก่อนหน้านี้ก็ตามคำสั่งของกระทรวงสาธารณสุข
อืม ค่ะ
อันนี้เกริ่นไว้ก่อนเลยนะครับแล้วก็สบส.กรมส่งเสริมบริการเพื่อสุขภาพนะฮะ
ค่ะ
เราทำตามทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นจุดคัดกรอง
อืม
โทรจองก่อนล่วงหน้า
อืม
โหลดแอปไทยชนะไว้ที่ร้านนวดนะครับ
อืม
แล้วก็มีการเว้นระยะห่างเตียงนวด เก้าอี้นวดเท้านะฮะ1เมตรถึง1เมตร50นะครับอันนี้เตรียมการไว้เลยนะฮะก็มีเครื่องวัดอุณหภูมิก่อนจะเข้าร้านนะฮะแล้วก็หมอนวดเนี่ยต้องใส่เฟสชิลด์
ค่ะ ค่ะ
ใส่แมส
โอ
ลูก้ค้าก่อนจะนวดเนี่ยก็ต้องใส่แมสตลอดเวลาแล้วก็จะให้หมอนวดเนี่ยการอบรมหมอนวดเนี่ยให้พูดคุยกับลูกค้าน้อยที่สุดคือไม่ให้ฟอง
อ๋อ อ่า
อากาศจากน้ำลายเนี่ยก็ฟุ้งกระจายตามห้องนวดนะครับ
อืมคือครบทุกแบบเลยหนึ่งจุดคัดกรองคัดกรองลูกค้าก็มีวัดอุณหภูมิใช่ไหมแอป
ครับ
ไทยชนะเรียบร้อยแอลกอฮอล์เจลแล้วเรื่องของการทำความสะอาดร้านล่ะคะ
การทำความสะอาดร้านเนี่ยเราพ่นยาฆ่าเชื้อเนี่ยมา
อ่ะ
3-4 รอบแล้วครับตั้งแต่ก่อนหน้านี้ฮะตั้งแต่วันที่
โอ้ ค่ะ
13 14 ที่ว่าจะมีผ่อนปลนเฟส 2นะ
ค่ะ
พ่นยาฆ่าเชื้อเอาเครื่องกรองเครื่องอะไรมาทำทุกอย่างล้างแอร์ล้างฆ่าเชื้อหมดทุกอย่างแล้วครับ
อืมทุกร้านใช่ไหม
ก็เตรียมการกันมาพอสมควร
ทุกร้านทำแบบนี้หรือเปล่าอืมค่ะ
ทุกร้านเลยครับ ทุกร้านทำแบบนี้เลยครับเพราะว่าหลายคนอยากจะเปิดร้านนะ
ค่ะ
แล้วก็ร่วมมือร่วมใจกันทั่วประเทศเลยนะครับคุณตะ
ค่ะ ค่ะ
ไม่ใช่ว่าแค่ในกรุงเทพแล้วนะฮะ
ค่ะ
ผมมีรูปร้านต่างๆทั่วประเทศเลยที่ส่งเข้ามาให้ผมนะ
ค่ะ
ไม่ว่าจะจังหวัดนครราชสีมาภูเก็ตพังงา ระยองชลบุรีพัทยาเชียงใหม่มีหมดฮะทุกภาคเลยครับ
ค่ะเดี๋ยวเราจะทยอยนะให้คุณผู้ชมได้ดูไปพร้อมๆกับเราหนึ่งทางด้านของหมอนวดเนี่ยเราก็คือ ทุกคนจะต้องรักษาความสะอาดตัวเองจะต้องตรวจว่าตัวเองปลอดภัยไม่มีเชื้อ นะคะ
ครับ
แล้วก็จะทุกคนเนี่ยจะใส่เฟสชิลด์แล้วก็จะมีหน้ากากอนามัยด้วยถูกไหมคะ
ถูกต้องครับ
อ๋อพูดคุยกับลูกค้าให้น้อยที่สุดเพราะว่าโอกาสที่น้ำลายจะกระเด็นก็มีได้ก็คืออันนี้กำชับกับหมอนวดแล้วใช่ไหมคะ
โอ้ยมาแรกๆผอมกว่านี้เลอะนะมันป่วยเพิ่งหายดี นี่มันดูดีขึ้นตั้งเยอะ
ใช่ครับเรามีการอบรมหมอ
คนนั้นอะตอนมา
อ๋
นวดก่อน
ผอม
อ
ทำการเปิดร้านอยู่แล้วครับ
ไม่รู้กินช้างหรืออะไรเข้าไป
ค่ะในส่วนของลูกค้าระหว่างนวดนี่ลูกค้าก็ต้องสวมหน้ากากอนามัยใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมคิดว่าปลอดภัยกว่าตัดผมเนี่ยยังไม่ใส่หน้ากากอนามัยนะฮะ
อ๋อ อืม ค่ะ
ไปเสริมสวยสระผมเนี่ยยังใช้มือสระรูปหน้าผากรูปใบหูอะไรต่างๆแต่อัน
ถือพยายามจับไอ้นี่มาให้มันนอนใช่ไหมถูกแล้วโอเค
อืม
เนี้ยการนวดของเราเนี่ยคือเว้นศีรษะและใบหน้าด้วยครับ
อ๋ออ๋อที่คืออนวดหัวอย่างเงี้ยไม่มีละใช่ไหมนวด
คุณตะ อืม ไม่มีแล้วครับใบหน้าก็ไม่มีแล้วครับ
หน้านวดจมูกนวดหน้าอะไรเงี้ยยังไม่มีช่วงนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ
อ๋ออ่ะแล้วอย่างนี้ถ้าจะนวดเนี่ยจะนวดยังไงนวดแบบไหนนวดส่วนไหนไปคะ
ก็คือนวดเท้านวด
อ่ะ อืม
หลังนวดเอวนะคอบ่าไหล่แต่ห้ามแตะต้องศีรษะและใบหน้านะครับ
ค่ะ อ๋อ
ทุกสัดส่วนของร่างกายสามารถนวดได้นะครับ
อืมเพราะว่าส่วนอื่นๆเนี่ยนะคะเราก็ไม่ได้เผชิญหน้าคนโดยตรงใช่ไหมบางทีก็ถ้านวดบ่าเราก็อยู่ด้านหลังแล้วก็
อืม ใช่ครับ ครับ
หมอนวดก็จะต้องล้างมือให้สะอาดทุกครั้งก่อนด้วยใช่ไหมคะ
ครับทั้งก่อนและหลังครับ
อ๋อ ทั้งก่อนและหลังด้วย
ก่อนใช่ก่อนเราก็มีแอลกอฮอล์นะฮะเนี่ยฉีดพ่นแอลกอฮอล์เนี่ยเราจะฉีดใส่มือก่อนนวดลูกค้านะอันนี้น้ำแอลกอฮอล์นะฮะ
ค่ะ ค่ะ อ๋อแอลกอฮอล์เลยนะอืมค่ะค่ะแต่อย่างนี้ค่ะคือคุณพิทักษ์คะเราเชื่อมั่นนะว่าร้านนวดทุกร้านหมอนวดทุกคนคือระหว่าง2
ฆ่าเชื้อก่อน ใช่ครับ
เดือนกว่าเนี่ยนะที่เราไม่ได้ทำงานเนี่ยเราก็คงจะติดตามข่าวสารดูว่าอะไรจะต้องระมัดระวังเป็นพิเศษเนี่ยอย่างเงี้ยสมมุติถ้าเกิดว่านอนนวดเนี่ยนะบนที่นอนอย่างเงี้ยก็ต้องเพิ่มระยะห่างมากขึ้นด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับก็คือทำความเข้าใจนิดนึง
เออ ค่ะ
ร้านนวดเนี่ยไม่ใช่ว่าคนจะมานวดทีละ5 คน10 คนพร้อมกันเลยนะฮะ
อืม
ร้านนวดเนี่ย คนมาเข้าเนี่ยน้อยมากแล้วก็การแออัดเนี่ยน้อยกว่าที่อื่นๆน้อยกว่าร้านตัดผมร้านเสริมสวยได้นะฮะ
อืม ค่ะ
เพราะว่าชั่วโมงหนึ่งอาจจะมาคนหนึ่ง
อืม
อาจจะพักชั่วโมงหรือ2 ชั่วโมงถึงมาอีกคนหนึ่งนะมาทีละคนละคนนะฮะไม่ใช่ว่ามาพร้อมกันพึบทีเดียว4-5
อืม
คนอันนี้น้อยมากนะครับ
อืม
คุณตะก็น่าจะเคยไปนวดแล้ว
เคยเคยเคย
ก็ไปทีละคนนะไปคนเดียวนะครับไปผ่อนคลาย
คือสมัยก่อนเนี่ยบางทีเราไปเนี่ยเวลถ้าว่างเราก็นวดแต่ตอนเนี้ยอยากจะให้จองไปก่อนใช่ไหมคะ
ใช่ครับต้องจองก่อนล่วงหน้าทุกครั้งฮะ
อ่ะ อ๋อ
ถ้าจะมา walk in เลยเราก็จะมี คัดกรองและสอบ ประวัติลูกค้าก่อนนะครับ
อ๋อและอย่างที่จะบอกว่านวดเท้าเนี่ยนะคะเก้าอี้นวดก็จะอยู่ห่างกันเราก็จะไม่มาตั้งชิดๆกันแล้วด้วยเนาะ
ใช่ครับเก้าอี้นวดเนี่ยก็ห่างกัน1เมตรถึง1เมตร50แล้วก็นวดทีละคน
เออ
ต่อห้องนะฮะต่อห้องต่อคนนะฮะ
อืม อ
ที่เรา
ืม
วางมาตรการไว้ซึ่งคนที่มาใช้บริการเนี่ย ก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะฮะหลายคนเข้าใจว่าจะไปแออัดกันเหมือนที่
อืม
ห้างที่ร้านตัดผมอย่างเงี้ย คงไม่ใช่แล้วครับ
อืม
ว่าการนวดเนี่ยคือการนวดผ่อนคลายจะมาทีละคน สองคนเท่านั้นนะฮะเยอะสุดนะครับ
ค่ะแต่ถ้าฟังแบบนี้เนี่ยร้านนวดผู้ประกอบการเนี่ยจะต้องมีต้นทุนสูงขึ้นนะหนึ่งเรื่องแอลกอฮอล์เรื่องน้ำยาฆ่าเชื้อเรื่องของการทำความสะอาดเนี่ยแล้วอย่างเงี้ยค่าบริการนวดแต่ละครั้งเนี่ยต้องเพิ่มขึ้นด้วยหรือเปล่าคะ
อันเนี้ยในภาวะเศรษฐกิจแบบนี้นะครับ
อืม
ร้านนวดที่เราอยากเปิดไม่ใช่ว่าอยากเปิดเพื่อจะหากำไรให้ได้ค่าเช่าค่าน้ำค่าไฟแต่ที่เราอยากเปิดคือช่วยคนรากหญ้าหมอนวดที่ตกงานอยู่ณขณะนี้
อืม อืม ค่ะ
ซึ่งเขาไปสมัครงานที่อื่นก็ไม่มีครับแล้วผู้ประกอบการขนาดเล็กซึ่งเปิดร้านด้วยตัวเอง
อืม
มีหมอนวดแค่คนเดียวนะฮะ
อืม
ก็คือ มันเป็นการเพิ่มราย จ่ายก็จริงแต่เราเพื่อ
อ่า
มี
ค่ะ
เงินประ ซื้อน้ำนะครับ
ก็ ค่ะก็คืออาจจะ รายได้เท่าเดิมหรือรายได้อาจจะลดลงแต่เราพออยู่ได้อาจจะไม่ได้มีกำไรเหมือนเมื่อก่อนอย่างนี้ใช่ไหมคะเรารับได้ตรงนี้เนาะอ๋อ
ครับ ใช่ครับ รับได้ครับเพราะว่าให้ประคองกันไปก่อนนะครับ
ค่ะ ค่ะคุณพิทักษ์คะมีสองเรื่องที่อยากถามคือหนึ่งถ้าเปิดแล้วเนี่ยลูกค้ายังไม่มั่นใจลูกค้าน้อยอย่างเงี้ยสมมติวันหนึ่งได้สักคนเดียวสองคนอย่างเงี้ย เรารับไหวไหมถ้าเกิดว่าลูกค้ายังไม่กลับมามากเหมือนเดิมและที่สำคัญก็คือว่าอย่างจารวีนวดแผนไทยของคุณพิทักษ์เนี่ยแต่ก่อนเนี่ยคือรับนักท่องเที่ยวเยอะด้วยใช่ไหมตอนนี้นักท่องเที่ยวก็ยังไม่มาเนี่ย
ครับ
เราจะไหวไหมคะ
อันนี้ถามว่าไหวไหมเนาะเราก็ประคองกันมาตั้งแต่ต้นเดือนมกราแล้วนะครับ
อืม
สิ่งที่ผมอยากเห็นนะฮะก็คือการเปิดและผ่อนคลายพนักงานให้มีงานทำนะฮะ
ค่ะ
ซึ่งตอนนี้ ถามว่าผมเปิดแล้วคุ้มไหมตอบได้เลยว่าไม่คุ้มหรอกครับขาดทุน
อืม ค่ะ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเพื่อช่วยเหลือพนักงาน ที่ลำบากอยู่นะขนาดนี้ฮะ
ค่ะ
ให้เขาได้มีรายได้ได้มีงานทำไม่ต้องไปเครียดไม่ต้องไปคิดฆ่าตัวตายผู้ประกอบการก็จะได้คิด
อืม ค่ะ เออ
ฆ่าตัวตายด้วยนะครับ
ค่ะอีกอันหนึ่งค่ะเนี่ยเมื่อ2วันที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ2-3วันเนี่ยเราก็จะมีข่าวว่ามีคนไทยที่เดินทางกลับจากต่างประเทศแล้วปรากฏว่ามีเชื้อโควิดแล้วตามข่าวก็บอกว่ามีบางคนก็มีประมาณรอบแรกเนี่ยมี1คนที่เป็นพนักงานนวดกลับจากกาตาร์รอบที่2ก็กลับจากต่างประเทศเป็นเนี่ยแหละเป็นหมอนวดเหมือนกันอันนี้เรากังวลไหมว่าหมอนวดกลับจากต่างประเทศเนี่ยมีเชื้อโควิดกลับมาเนี่ยค่ะ
ครับ ครับอันนี้ก็เป็นกังวลนะฮะก็คือในประเทศเรานะฮะก็คือยอดติดเชื้อนี่คือเป็นศูนย์ฮะ
อืม ค่ะอืม
ที่ติดเชื้อทุกวันเนี้ยยอด 11คน12คนเนี้ย
อืม อืมค่ะ
8-9คนเนี่ยก็คือมาจากต่างประเทศทั้งหมดนะฮะ
ค่ะ
เราก็มีการพูดคุยกันวางมาตรการกันคือใครที่เพิ่งกลับมาจากต่างประเทศ
ค่ะ
เราจะไม่ให้มาทำงานนะฮะต้องกักตัว
อ๋อ
นะฮะทุกร้านจะไม่รับพนักงานเพราะว่าตอนนี้พนักงานตกงานเยอะอยู่แล้วนะครับเพราะว่ามีสแตนบายไว้อยู่แล้วนะฮะแล้วก็2นักท่องเที่ยวรู้ว่าคนไทยที่กลับจากต่างประเทศเราจะไม่
อืม ค่ะ ค่ะ อ๋อ
รับบริการนะครับก็รับภายในประเทศก่อน
อื ม อืม
นะครับที่วางมาตรการกันไว้นะฮะ
ค่ะอ่ะคือหมอนวดที่กลับจากต่างประเทศเนี่ยถ้าทั้งหมดเนี่ยก็ต้องอยู่ในสถานกักตัวของรัฐบาลอยู่แล้ว เขาก็ไม่ได้ออกมาทำงาน แต่ถ้าเกิดว่าบังเอิญว่าถ้าเขาออกมาแล้วเขามาสมัครงานเนี่ย
ใช่ครับ
ถ้าคุยแล้วเนี่ยเพิ่งกลับจากต่างประเทศเนี่ยเราก็ยังจะไม่รับทำงานใช่ไหมคะ อืม
ใช่ครับเพราะว่าตอนนี้หมอนวดเนี่ยคือว่างงานกันเยอะอยู่แล้วนะฮะก็คงจะล้น
อืม <laughs>
<laughs> สถานที่ประกอบการอยู่แล้วครับ
เออคือแค่
ก็คงจะรับไม่ได้นะฮะ
หมอนวดในไทยเนี่ยที่รอจะทำงานเนี่ยก็มีล้นอยู่แล้วเพราะฉะนั้นหมอนวดจากต่างประเทศก็กักตัวอยู่บ้านยาวๆไปก่อนเนาะกักตัวสักเดือน2เดือน 3เดือนไปก่อนเนาะอ่ะค่ะ
ครับ ครับ
อ่ะคุณพิทักษ์คะวันนี้ก็ถือว่า เป็นเรื่องที่ดีนะที่เราจะได้กลับมาทำงานกันก่อนอุปสรรคต่างๆลูกค้าจะกลับมาเหมือนเดิมหรือเปล่าจะมีคนยังไงจะขาดทุนไหมอะไรเงี้ยเดี๋ยวเราก็ค่อยๆไปแก้ปัญหากันไปนะใช่ไหมคะ
ครับครับ
ค่ะคุณพิทักษ์ตอนนี้อยากจะพูดกับ
ครับ
ทั้งรัฐบาลอยากจะพูดกับเพื่อนหมอนวดด้วยกันผู้ประกอบการยังไงบ้างคะ
ครับก็ สิ่งแรกที่อยากจะพูดนะฮะก็คือขอขอบพระคุณ
อืม
ทางศบคและรัฐบาลที่ได้เห็นความสำคัญของร้านนวดขนาดกลางขนาดเล็กนะฮะที่อยากจะเปิดที่ขอผ่อนปลนมา
อืม
หลายครั้งแล้วนะครับ
ค่ะ
แล้วก็กลุ่มผู้ประกอบการเองนะฮะ ถึงเปิดมาจะไม่มีลูกค้าแต่ก็ใจยังสู้นะฮะทุกคนเนี่ยพร้อมที่จะสู้มาโดยตลอดถึงจะมีลูกค้าแค่คนหนึ่งก็ยังจะสู้อยู่
อืม
ก็อยากให้สู้ต่อไปเพื่อให้พ้นผ่านวิกฤตนี้ไปต่อไปนะฮะแล้วก็หมอนวดก็ดีที่ลำบากนะตอนนี้ก็จะได้มีงานทำจะได้ผ่อนคลายจะได้ไม่เครียดมากก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนสู้ต่อไป สู้ๆครับ
ค่ะอ่ะสุดท้ายคุณพิทักษ์เล่าให้ฟังหน่อยก่อนหน้านี้ตอนที่ยังไม่สามารถเปิดร้านได้ก็ได้พาแบบเพื่อนๆที่เป็นหมอนวดในร้านอื่นๆเนี่ยไปฝึกอาชีพใช่ไหมฝึกอาชีพประกอบอาชีพอื่นแล้วไปฝึกอาชีพอะไรกันคะตอนนั้นน่ะ
ใช่ครับ ก็คือตอนนี้ก็ยังฝึกอยู่นะฮะยังไม่กลับมานะครับก็ประมาณ20คนที่ศูนย์สันติวนานะฮะที่ดอนเมืองแล้วก็ไปเรียนทำถั่วงอก
อ่าอ่าอ่า ค่ะ ค่ะ
น้ำมันสครับผิวน้ำมันนวดนะฮะยาสระผมสบู่
อืม อืม ค่ะ
แล้วก็น้ำมันเซลลูไลท์ลดความอ้วนนะฮะจากสมุนไพรธรรมชาติที่มีอยู่รอบตัวเรานะฮะ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เรียนทำอาหารด้วยหลายอย่าง 20อย่างนะครับที่ไปเรียนนะทุกคนก็
อืม ค่ะ
happy ดีใจมากที่ได้ไปเรียนเสริมเพราะว่าผมมองว่าอนาคตเนี่ยถ้าเปิดร้านนวดมาเนี่ย
อืม
งานไม่เยอะเวลาว่างก็มาทำอย่างอื่นด้วยเป็นอาชีพเสริมของหมอนวดซึ่งผมอยากให้มันเกิดมีอาชีพเสริมด้วยจะได้มีรายได้จะได้ไม่ต้องมาเครียดอีกครับ
อืม อืม ก็ตอนนี้ก็มีอาชีพเสริมกันแล้วไปเรียนกันละเดี๋ยวค่อยๆพัฒนากันไปพัฒนาอาชีพเสริมด้วยแต่อาชีพหมอนวดก็ยังเป็นหลักแต่ว่าระมัดระวังกันด้วยนะคะ
ครับ ครับ
โอเคค่ะขอบคุณมากค่ะคุณพิทักษ์ค่ะตอนนี้ก็ฝากเพื่อนๆหมอนวดทุกคนนะว่ารักษาเนื้อรักษาตัวดูแลตัวเองให้แข็งแรงอย่าให้ติดเชื้อจะได้ทำงานกันอย่างสบายใจทั้งตัวหมอนวดเองแล้วก็ตัวลูกค้าด้วยนะคะ
ครับครับ ครับขอบคุณครับ <laughs> มือไม่ว่างก็ต้องขออภัยครับครับครับ
ขอบคุณมากค่ะแม่ ค่ะขอบคุณมากค่ะคุณพิทักษ์โยธานะคะเจ้าของจารวีนวดแผนไทยนะคะเวลาที่ผ่านมาเนี่ยนะคะตั้งแต่วันที่ตั้งแต่
ครับครับครับ ครับครับ
18 มีนาคมจริงๆอ่ะตั้งแต่ต้นปีละนะคะที่ร้านนวดมีปัญหาคุณพิทักษ์ก็พยายามที่จะช่วยเหลือมีการประสานกับรัฐบาลใครลงทะเบียนเยียวยาไม่ได้ก็ช่วยเหลือกันค่ะนี่แหละค่ะเราเห็นชัดเจนว่าเมื่อถึงเวลาลำบากคนไทยแบ่งปันคนไทยนั้นมีน้ำจิตน้ำใจให้กันค่ะ ฟังความรู้สึกของเจ้าของร้านนวดจารวีแล้วนะคะมาฟังความรู้สึกของหมอนวดตัวจริงกันค่ะคุณสุคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณตาสวัสดี
นี่ คุณสุได้ข่าวแล้วใช่ไหมว่าศบคเขาปลดล็อกร้านนวด1 มิถุนายนนี้ค่ะ
ค่ะได้ข่าวแล้วค่ะ
เป็นไง
ทางร้านก็เตรียมตัว <laughs> มี ที่วัดไข้แล้วก็เจลล้างมือค่ะเตรียมพร้อมอะค่ะจัดโต๊ะจัดเก้าอี้พร้อมค่ะระยะห่างค่ะ
อืมก็คือที่ร้านนวดที่คุณสุทำงานเนี่ยตอนนี้ก็คือเตรียมความพร้อมแล้วเหรอคะ
ค่ะเตรียมพร้อมค่ะทำความสะอาดแล้วค่ะ
อ๋อทำความสะอาดเอ๊ะเดี๋ยวเพิ่งมาเตรียมพร้อมเหรอจริงๆแล้วเตรียมพร้อมกันมาตั้งแต่วันที่17แล้วหรือเปล่า
ค่ะ
เออ
เตรียมหลายครั้งค่ะ
<laughs> เตรียมพร้อมมาหลายครั้งละแต่ครั้งเนี้ย
ค่ะพอได้ข่าวอีกก็ไปทำความสะอาดเพิ่มเติมอีกค่ะ
อ่ะชัวร์ๆแล้วใช่ไหม อ๋อทำอ่ะเล่าให้ฟังที่ว่าสมมุติถ้าดิฉันเนี่ยเข้าไปในร้านสปาของที่คุณสุทำงานคุณสุทำงานอยู่ที่ร้านไหนคะ
อยู่ร้านธัญญาค่ะธัญญาวิภาวดีอะค่ะตึกซิมอะค่ะ
อ๋อ
อยู่ตึก
อ่ะ ค่ะถ้าดิฉันเนี่ยอยากจะไปนวดที่ร้านธัญญาเนี่ยต้องทำยังไงคะ
ค่ะ อันดับแรกก็ ลูกค้าส่วนมากจะโทรไปจองเวลาไว้อะค่ะ
อืม
พอเข้าไปปุ๊บเราก็จะมีการวัดไข้ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็มีการล้างมือแล้วก็ส่วนล้างเท้าเราจะล้างเท้าให้ลูกค้าเองค่ะ
ค่ะ
มี มีสบู่ล้างเท้ามีน้ำล้างเท้าให้ค่ะ
ค่ะแล้วก็เรื่องของการติดเชื้ออาจจะจากลมหายใจจากน้ำลายจะป้องกันยังไงคะ
อ๋อค่ะหมอจะติดแมสค่ะหมอจะติดแมสและใส่เฟซชิลอีกครั้งหนึ่งอะค่ะ
อืม อืมค่ะ
การติดแมสแล้ว
แล้ว แล้วตัวลูกค้าล่ะลูกค้าก็ต้องใส่หน้ากากไหมคะ
ลูกค้าก็ติดแมสค่ะลูกค้าติดแมสค่ะ
ถ้าเกิดลูกค้าไม่ได้เอาหน้ากากมาเองเรามีให้ไหมคะ
มีค่ะทางร้านเรามีให้ค่ะ
อ๋อเตรียมเรียบร้อยเลยใช่ไหมค่ะ
ค่ะ
แล้วเนี่ยเขาบอกว่าเขาเป็นห่วงว่าเวลานวดเนี่ยเตียงมันเตียงนวดหรือเก้าอี้นวดมันอาจจะใกล้กันเกินไปอย่างเงี้ย จัดใหม่หรือเปล่าคะ
จัดใหม่ค่ะจัดใหม่เว้นห่างจากเก้าอี้นวดเท้าคือปกติจะเรียงกันนะคะแต่ตอนนี้
อ่า
จะเว้นไปเตียงหนึ่งแล้วก็ไปเก้าอี้ตัวหนึ่งอะค่ะเว้นค่ะ
อ่า อ๋อเว้นกันไปนะแล้วสมมุติถ้าเกิดดิฉันอยากนวดหลังนวดเอวอย่างเงี้ยยังนวดได้ไหมคะ
ค่ะ ก็ นวดคอบ่าไหล่ได้ค่ะด้านหลังนั่งหันหลังมาก็นวดเท้าเสร็จก็ลุกขึ้นนั่งแล้วก็หันหลังมาให้หมอหมอก็จะนวดหลังแล้วก็คอบ่าไหล่ให้ค่ะนั่งนวดอะค่ะ
อ๋อแต่อย่างนี้ค่ะก็คือบางทีเนี่ยพอเปิดมาแบบเนี้ยแวบแรกหมอนวดก็ดีใจนะว่าจะได้ทำงานแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แต่ว่ามันมี
ตื่นเต้น
ตื่นเต้นเหรอ
<laughs> เงียบไปนานเลยค่ะ
<laughs> แต่ว่ามันมีอะไรแบบกังวลไหมกลัวไหมเราก็กลัวลูกค้าลูกค้าก็กลัวเราอย่างเงี้ย
กลัวค่ะ
เออ
คือกลัวลูกค้าว่าลูกค้าเข้ามาจากไหนมั่งอะไรยังไงใช่ไหมคะ
อืม
ทางหมอก็ไม่กล้าสอบถามลูกค้าหรอกว่าลูกค้าอยู่ยังไงมายังไงใช่ไหมคะก็คือแต่คิดว่าลูกค้าเองก็คงกลัวหมอเหมือนกันนะคะ
ค่ะ เออ
คิดว่าลูกค้า ตัวลูกค้าเองก็คงจะกลัวหมอว่าหมอมีไข้หรือเปล่าเป็นอะไรไหมมาจากไหนเดอะไรยังไงอะค่ะ
เออต่างคนต่างกลัวกันอย่างนี้เหอะ
คิด ค่ะ
เออ
ก็คงต่างคนต่างระมัดระวังแหละค่ะคง
เออ ค่ะ
ใหม่ๆก็คงจะยังไม่ค่อยมีลูกค้าเท่าไหร่นะคะสุคิดว่า
อ๋อแต่ว่าก็ ถึงเปิดแล้วลูกค้ายังไม่มาก หรือไม่มีลูกค้าก็ดีกว่าไม่เปิดเหรอคะ
ใช่ค่ะดีกว่าค่ะเพราะว่าเรามีลูกค้าประจำที่นวดกันมานานนะคะก็คือจะรู้และก็เชื่อใจกันนะ
อืม
มีค่ะมีลูกค้าประจำโทรมาเมื่อไหร่จะเปิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อ
มีอืยู่แทบทุกวันเลยค่ะ
ม ค่ะ
เพราะลูกค้าเองก็รอนานรอที่จะนวด
เออแรก
<laughs> ลูกค้าก็เมื่อยมานานนะคะ
เออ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 ก็ต่างคนก็ต่างระวังกันแต่ส่วนใหญ่แรกๆก็คงจะรับลูกค้าประจำใช่ไหมคะ อ่าฮะ
ค่ะ
ค่ะ
ประจำที่เคยนวดกันนะคะ
ค่ะคุณสุคะแล้วก็ข่าวที่บอกว่ามีหมอนวด ที่ทำงานต่างประเทศและกลับมาติดเชื้อเนี่ยมีคนที่เรารู้จักบ้างหรือเปล่าคะ
อ๋อยังไม่มีค่ะยังไม่รู้จักอะค่ะ
อ๋อแต่เราก็ได้ข่าวนี้ใช่ไหมและเรากลัวไหมว่า
ไม่รู้จัก
คนจะแบบว่ากังวลหรือว่ารังเกียจไม่มานวดกันบ้างอะค่ะ
กังวลค่ะ
อืม
ถ้าหมอเป็นโควิดแล้วกังวลว่าลูกค้าจะกลัวหมอนะคะ
อืม
กังวลเหมือนกันคิดเหมือนกัน <laughs> เออ
อืมอืม โอเคค่ะแต่ยังไงก็วันที่1มิถุนายนนี้ก็เตรียมเปิดกลับมาอีกแล้วเตรียมรับลูกค้าแล้วนะคะ
รอดูวันที่หนึ่งแล้วก็รอดูเริ่มสตาร์ทงานว่า
ค่ะ
จะมีบรรยากาศแบบไหนขึ้นมาว่าเออลูกค้าจะมา ใช้บริการ ดีไหมอะไรยังไงอะค่ะ
ค่ะอ่ะ เราก็ติดตามกันนะคะ ขอให้ทุกคนทั้งหมอนวดทั้งลูกค้าปลอดภัยไม่เป็น คลัสเตอร์ที่ทำให้แพร่เชื้อไป เดี๋ยวมันจะมีปัญหากันอีกนะ ให้ทุกคนปลอดภัยกิจการราบรื่นนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะอ่ะ วันที่ 1 มิถุนายนนะคะ วันจันทร์รอดูกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ขอให้ทุกอาชีพได้กลับมาทำมาหากินกันนะคะ แล้วก็ขอให้เศรษฐกิจกลับมาหมุนกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อที่เราจะได้เดินหน้าสำหรับชีวิต New Normal ค่ะ ถ้าดูแล้วชอบเนื้อหาเรื่องราวที่เรานำเสนอในช่อง Why Us นะคะ ช่วยกันกดถูกใจ ใน Facebook ของ Why Us หรือถ้าในช่อง YouTube กด Subscribe กดติดตามกันนะคะ กดค่ะ ชอบกดค่ะ ถูกใจติดตาม ถูกใจติดตาม สนับสนุนให้เราทำคลิปดีๆออกมาแบบนี้ บ่อยๆ สม่ำเสมอ ถูกใจติดตาม ถูกใจแล้วก็ติดตามค่ะ